สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครห่างหายไปเกือบ เดือนเลยนะคะถือว่าเกือบเป็นเดือนเลยเพราะว่าด้วยเนื่องจากว่าผู้จัดติดภารกิจไปต่างประเทศนะคะเพิ่งจะได้กลับมา ต่อเนื่องเลยไม่ได้อยู่เมืองไทยก็ไม่สะดวกในการที่จะมาดำเนินรายการให้ทุกท่านได้ตามปกติต้องขออภัยจริงๆนะคะว่าที่ห่างหายไปเนี่ยเป็นเวลานานทีเดียว ก็ วันนี้นะคะได้มีโอกาสกลับมา นั่งทำงานนั่งอัดรายการในประเทศไทยแล้วก็อยากจะ เข้ากระแสสักนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ากระแสของเราตอนนี้กำลังเฟื่องฟูเลยนะคะในเรื่องของการสัมพันธภาพนะคะการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและก็สาธารณรัฐประชาชนจีนครบรอบ ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระราชินีเนี่ยก็เดินทางไป เชื่อมสัมพันธไมตรีเป็นที่เอิกเกริกนะคะชื่นมื่นกันทั้งสองประเทศ ทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็ทั้งชาวจีนนะคะที่ชื่นชมในพระบารมี เราคนไทยเราก็ภาคภูมิใจนะคะใน พระมหากษัตริย์ของเรา ดิฉันคงจะไม่ไปพูดถึงรายละเอียดในส่วนตรงของการไปเสด็จเจริญสัมพันธไมตรีนะคะแต่สิ่งที่อยากจะพูดคุยในวันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นพูดย้อนอดีตไปถึงสัมพันธ์ไทยจีนนะคะมาตั้งแต่อดีตมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องที่มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยครั้งกรุงสุโขทัยนี่ถ้าพูดคุยกันจริงๆก็คือตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเนี่ยเราได้มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนมาโดยตลอด โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราค้นพบใหม่เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่สมัยทวารวดี นะคะก็ได้มีการติดต่อค้าขายมีการเชื่อมไมตรีกันระหว่างสองแผ่นดินนี้ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า ตั้งแต่สุโขทัยตั้งแต่ทวารวดีตั้งแต่ยุคนู้นเลยเหรอที่มีประเทศจีนเข้ามาเกี่ยวข้องท่านต้องเข้าใจนะคะว่าจีนนั้นเป็นประเทศที่ มีอารยธรรมนะคะเจริญรุ่งเรืองมาก่อน ประเทศอื่นๆในเอเชียทั้งหมด จะว่าไปแล้วก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับอินเดียนะคะ อารยธรรมอินเดียและก็อารยธรรมจีนนั้นเกิดขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี อันนี้เราต้องยอมรับในความยิ่งใหญ่นะคะในความเก่าความเก่าแก่ ความเป็นรากของศิลปะและวัฒนธรรมในเอเชียทั้งหมด เราจะเห็นว่าสองชาตินี้สองชนชาตินี้นั้นเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมและศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิตชุมชน คติชนการเป็นอยู่ของผู้คนต่างๆนั้น อารยธรรมจีนและอินเดียส่งผลต่อ ชนชาติที่อยู่ในเอเชียแทบทุกประเทศ นะคะเราต้องยอมรับว่าแทบทุกประเทศเลยที่อยู่ หรือภาย อยู่นี่หมายถึงว่าดำรงอยู่แล้วก็ได้รับอิทธิพลนะคะมาจากสองชนชาตินี้ส่วนหลักฐานความสัมพันธ์ไทยจีนนะคะ แล้วเราก็ค้นพบมา ตั้งแต่อดีตอย่างที่ผู้จัดเกริ่นไปแล้วแต่ว่าเราจะไม่พูดย้อนไปตั้งแต่สมัยสุโขทัยเพราะว่าสุโขทัยเนี่ย มันก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เห็นเด่นชัดก็คือเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานะเครื่องสังคโรคที่เราเรียกว่าเครื่องสังคโรคนะคะเครื่องสังคโรคก็คือ มีทั้งเตาเผา มีทั้งเครื่องปั้นดินเผาที่เราขุดค้นพบ ในเป็นหลักฐานมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่เราเรียกว่าเครื่องรายคามหรือเครื่องสังคโรคตั้งแต่สมัยสุโขทัย เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนค่ะ ได้รับมาจากอิทธิพลความองค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผานั้นเราได้รับมาจากประเทศจีนแน่นอน ทีนี้มาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเรามีสัมพันธภาพกับจีนมากมายหลายด้านนะคะซึ่งผู้จัดไม่ได้เน้น วันนี้ไม่ได้มาพูดคุยหรือว่าเน้นในเรื่องของสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็นด้านการค้านะคะการค้าขายด้านการทำศึกสงครามนะคะด้านที่เราเรียกว่าทางด้านการรบ เราก็มีทหารแล้วเราก็มีตำราตำรับตำรา การรบที่เราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีน เรามีเรื่องของข้าวปลาอาหารเรามีเรื่องของผู้คนนะคะรวม อิทธิพลไปถึงศิลปะวัฒนธรรมด้วยดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าอยุธยานั้นมีความเกี่ยวข้องกับจีนเยอะแยะมากมายเลยทุกด้าน มันจะส่งผลไปถึงศิลปะวัฒนธรรมอารยธรรมสถาปัตยกรรม นะคะแล้วก็ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนชาวจีนตลาดค้าขายการค้าเศรษฐกิจต่างๆทั้งหมด แต่วันนี้ที่เรื่องราวที่ผู้จัดอยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เล่าสู่กันฟังก็คือเรื่องของหลักฐานความสัมพันธ์ไทยจีนในครั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะในส่วนของกรุงรัตนโกสินทร์หรือ กรุงเทพของเราเนี่ยนะคะ ในส่วนวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากพูดคุยเนี่ยองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งนะคะของการสร้างพระราชวัง ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็เอาลอกเลียนแบบมาจากกรุงศรีอยุธยาอันนี้เราได้รับอิทธิพลมาจากกรุงศรีอยุธยาแน่นอนนะคะ สิ่งที่ดิฉันกำลังพูดอยู่นี้หมายถึงพระราชวังก็คือพระบรมมหาราชวังนั่นเองซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยครั้ง ต้นกรุงก็คือสมัยรัชกาลที่1นะคะสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแน่นอนว่าพระองค์ท่านนั้นเป็นบุคคลที่มีเชื้อสายอยุธยา เกิดและเติบโตนะคะอยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในสมัยรัชสมัยของกรุงศรีอยุธยานั้นแทบจะ เกือบตลอดชีวิตดังนั้นเมื่อท่าน มาสร้างกรุงของตนเองมาสร้างบ้านของตนเองก็แน่นอนนะคะว่าต้องมีอิทธิพลของบ้านเก่าบ้านเกิดที่ตัวเองเติบโตมานะคะยังฝังอยู่ในความทรงจำ ก็นำมาสร้างเป็นเรียกว่าต้นแบบหรือแพทเทิร์นเดียวกับที่กรุงศรีอยุธยาสร้างเลย องค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งก็คือที่อยู่ในวังเนี่ยนะคะในพระบรมมหาราชวังเนี่ยดิฉันจะไม่พูดถึงศิลปะวัฒนธรรมหรือสไตล์อื่นๆที่มันเป็นของไทยนะคะที่ได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยและอยุธยา แต่เราจะพูดเจาะจงไปที่เรื่องของการสร้างพระราชอุทยาน ในราชาศัพท์เราเรียกพระราชอุทยานในพระบรมมหาราชวังแต่ในถ้าเป็นในภาษาบ้านๆชาวบ้านของเราธรรมดาก็คือการสร้างสวนหย่อมหรือสวนพักผ่อนหย่อนใจ ภายในบ้านของเราเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างพระราชอุทยานภายในพระราชวังเนี่ยนอกจากจะเป็นการสร้างเพื่อไปใช้เป็นที่ประทับเพื่อทรงพระสำราญก็คือไว้สำหรับพักผ่อนเนี่ยนะคะทรงพระสำราญพระราชอิสริยาบถของพระมหากษัตริย์แล้วก็ฝ่ายในก็หมายถึงฝ่ายผู้หญิงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังจะเป็นเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ด้วย นั้นสิ่งที่ พระราชอุทยานที่อยู่ภายในพระมหาราชวังเนี่ยมันแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลนั้นๆดังนั้นเนี่ยการสร้างพระราชอุทยานในพระราชวังจะปรากฏ หลักฐาน มีมาตั้งนานเลยนะคะไม่ใช่มามีเฉพาะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ แต่แผนผังของการสร้าง พระราชอุทยานเนี่ยมีมาตั้งแต่แผนผังพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนะคะที่เรารู้จักกันดี ที่จังหวัดลพบุรีของสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งได้จัดทำผังนี้นะคะโดยชาวตะวันตก ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นั่นเอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์นี่ยังมีอยู่นะมีอยู่จริงนะคะมันแสดงให้เห็นว่า กลุ่มอาคารในพระราชวังที่สร้างอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ต้นหมากรากไม้นานาพันธุ์ทั้งหลายที่สวยงามเนี่ยถูกออกแบบโดยช่างชาวตะวันตกในพระบรมมหาราชวังแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะก็มีการสร้างพระราชอุทยานเช่นเดียวกัน เราเรียกกันว่าสวนซ้ายสวนขวา นะคะ เป็นภาษาที่เขาเรียกกันในวังนะคะว่าสวนซ้ายสวนขวาสวนขวานั้นเป็นที่รู้จักกันมากกว่าเนื่องจากว่า ปรากฏในหลักฐานเอกสารหลายๆฉบับนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากสวนดังกล่าวเนี่ยสร้างขึ้นครั้งแรกเลยในสมัยรัชกาลที่1 สวนขวาเนี่ยนะคะถูกสร้างในสมัยรัชกาลที่1แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมีการสร้างขยายจนเสร็จสมบูรณ์ในสมัยรัชกาลที่2ซึ่งต่อมาจนถึงสมัยรัชกาลที่3เนี่ยพระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าให้รื้อสิ่งก่อสร้างบางส่วนจากสวนขวา เพื่อถวายวัดเป็นพุทธบูชา พอมาถึงในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธรัตนสถานแทนหอพระของสวนขวาเดิม ปัจจุบันนี้ยังเห็นหลงเหลือเป็นหลักฐานให้เห็นเป็นสิ่งก่อสร้างบางส่วนภายในสวนขวานะคะยังมีให้อยู่เช่นเราอาจจะเห็นประตูที่เป็นลักษณะประตูมังกรเล่นลมนะคะแล้วก็ประตูกรมเกลาตรูนะคะกรมเกลาตรูเป็นชื่อประตูนะคะเป็นขอบประตูที่เรายังเก็บรักษาอยู่ให้เห็นไว้นะคะก็คือประตูมังกรเล่นลมแล้วก็ประตู กรมเกลาตรู งานสร้างสวนขวาในสมัยรัชกาลที่2นั้นเนี่ย เป็นหลักฐานหนึ่งที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีน แล้วก็บทบาทของศิลปะจีนที่มีต่อราชสำนักไทยมาตั้งแต่อดีต ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะที่เราจะน่าจะเอามาจะศึกษา มูลเหตุของการสร้างสวนขวาที่สัมพันธ์กับการรับเอาวัฒนธรรมจีนเข้ามา ไป เชื่อมโยงไปจนถึงเรื่องของแรงบันดาลใจจากศิลปินจีนศิลปะจีนที่มีผลต่อรูปแบบของสวนขวาตามที่ อยู่ในเอกสารหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะมันสะท้อนผ่านหลักฐานศิลปกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันที่ทำให้เราเห็นนะคะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของมูลเหตุของการสร้างสวนขวาก่อน มูลเหตุก็คือสาเหตุนะคะสาเหตุของการที่ทำไมถึง ต้องมีการสร้างสวนขวาอันนี้ขึ้นแรงบันดาลใจในพระราชหฤทัยนะคะ มันเป็นความตั้งใจหรือแรงที่เราเรียกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยนะคะที่อยากจะทรงสร้างสวนขวานี้ขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2แต่ว่าในความเป็นจริงสวนขวาสร้างขึ้นในรัชกาลที่1ดังปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่2เองทรงพระนิพนธ์นะคะในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย ทรงพระนิพนธ์เอาไว้ว่าสวนขวาซึ่งสร้างในรัชกาลที่1นั้นเนี่ยมีแต่ได้ขุดสระแลลูกพระตำหนัก ทองที่ประทับไว้ในสระหนึ่งหลัง และมีพระพลาเสวยอีกหนึ่งหลังอยู่ริมปากอ่างแก้ว หน้าเขาก่อด้วยฟองน้ำนอกจากนี้เนี่ยยังหาได้สร้างสวนสระสวนอะไรมากนัก ให้เป็นที่ประพาสบริบูรณ์เหมือนในพระราชวังครั้งกรุงเก่า พระราชวังครั้งกรุงเก่าในที่นี้หมายถึงกรุงศรีอยุธยานะคะ ดังนั้นเนี่ยจากข้อมูลข้างต้นจะแสดงให้เห็นว่าสวนขวาในรัชกาลที่1นั้นเนี่ยมีขนาดใหญ่โตมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนักนะคะเพียงแต่ทำเป็นสระ พอประมาณนะคะแล้วก็มีพระพลาที่ประทับ หนึ่งหลังอยู่ริมปากอ่างแก้วก็คือสระน้ำแห่งนี้แล้วก็มี ที่สร้างหลังมีอาคารที่สำหรับใช้สำหรับประพาสนะคะ สร้างเอาไว้ข้างๆแต่ว่ายังไม่เสร็จดีในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย เมื่อยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ก็ถูกเอามาสร้างต่อในสมัยรัชกาลที่สองนะคะโดย รัชกาลที่สองทรงโปรดเกล้าให้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ขยายพื้นที่ของสวนขวาออกไป มีการร่างตรา เมืองเวียงจันทร์ซึ่งรัชกาลที่สองเนี่ยทรงมีขึ้นไปถึงพระเจ้าอนุวงศ์พระเจ้าอนุวงศ์ตอนนั้นเป็นเจ้าเมืองแห่งราชสำนักเวียงจันทร์เนี่ยนะคะราวๆปีพุทธศักราช 2362 กล่าวถึงพระราชสารนี้ว่ามีพระราชประสงค์ของพระองค์ที่จะโปรดเกล้าให้สร้างสวนขวาเพื่อจะให้พระวงศานุวงศ์ฝ่ายในเป็นที่ประพาสเล่นโดยไม่ได้ไปเห็นภูเขาและธารน้ำแห่งใด จึงจะได้ดูสติปัญญาข้าราชการที่เป็นช่าง ให้เกียรติยศนี่ปรากฏอยู่ในแผ่นดินแล้วก็จะเป็นพระราชกุศลอย่างหนึ่งอันนี้เป็นบันทึกในบางส่วนนะคะที่พูดถึงการ เขียนแผนผังตามพระราชประสงค์ตามจินตนาการนะถ้าเราพูดภาษา ธรรมดาธรรมดาสามัญชนเนี่ยตามจินตนาการของรัชกาลที่สองเนี่ยว่าพระองค์เองก็ไม่ได้เสด็จไป เห็นภูเขาต้นน้ำลำธารอะไรภายนอก เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะคะว่าในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ย รัชกาลที่สองเองเป็นพระมหากษัตริย์ใน ราชวงศ์จักรีเพียงพระองค์เดียวที่มิเคยเสด็จออกนอกพระราชวังเลย เพราะพระองค์ไม่โปรดการเสด็จออกไปข้างนอกจะทรงประทับอยู่ในพระบรมมหาราชวังตลอดรัชกาลของพระองค์ต่างจากพระมหากษัตริย์พระองค์อื่นๆซึ่งก็จะเสด็จไปทั่วแผ่นดิน <laughs> ทั้งเสด็จออกธุดงค์ เมื่อทรงผนวดเป็นพระภิกษุสงฆ์ของรัชกาลที่4นะคะทรงธุดงค์ไปทั่วประเทศ รัชกาลที่3เองก็ทรงเสด็จออกไปค้าขายต่างประเทศด้วยสำเภา ด้วยพระองค์เองก็เสด็จไม่เคยอยู่กับที่เลยรัชกาลที่3นี่ก็เดินทางตลอดเราก็ไม่ต้องพูดถึงรัชกาลที่1นะคะเพราะท่าน อยู่ นอกวังมาโดยตลอดอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อพระองค์ไม่เคยทรงเห็นภูเขาต้นน้ำลำธารธรรมชาติที่อยู่ภายนอกอย่างจริงๆเนี่ย พระองค์เองก็ยังอยากให้พวกบรรดาข้าราชบริพารนั้นใช้สติปัญญาใช้ความสามารถพูดง่ายๆนะคะของช่างทั้งหลายเนี่ยให้เนรมิตขึ้นมาให้ในภายในสวนขวาของท่านเนี่ยให้เสมือนจริงนะคะให้เป็นที่ปรากฏ ดังนั้นเนี่ยทำให้ทราบพระราชประสงค์ของรัชกาลที่2อีกอันหนึ่งก็คือให้อยากให้สร้างให้เป็นเกียรติยศของแผ่นดินคือการสร้างแล้วก็พูดง่ายๆว่าอยากจะให้ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ปรากฏบันทึกเอาไว้ในแผ่นดินให้คนชนรุ่นหลังๆได้เห็นนะคะด้วยประการชนิดเนี่ย สมเด็จพระกรมพระยาดำรงราชานุภาพเองก็ทรงอธิบายเอาไว้ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะว่าบ้านเมืองนั้นเพิ่งจะฟื้นฟูจากสงครามกับพม่า แนวทางหนึ่งที่พระมหากษัตริย์ในช่วงเวลานั้นจะทรงดำเนินการก็คือการสร้างพระนคร สร้างพระราชวัง สร้างวัดวาอารามต่างๆให้เหมือนครั้งกรุงเก่าก็คือทุกอย่างนะคะเหมือนครั้งกรุงเก่าทุกอย่าง เพื่อแสดงให้เห็นว่าราชธานีใหม่นั้นมีความเจริญรุ่งเรืองดังพระราชธานีเดิม ก็หมายถึงกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่2ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์นะคะหรือชื่อเดิมก็คือชื่อขำ ท่านขำบุญนาค ท่านระบุเอาไว้ถึงพระราชประสงค์ดังกล่าวนี้ด้วยเช่นกัน อีกทั้งเอกสารฉบับนี้ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจมากนะคะเกี่ยวกับ มูลเหตุการสร้างสวนขวา โดยกล่าวถึงคณะ ทูตราชสำนักสยามที่เดินทางกลับมาจากจีน ในปีพุทธศักราช 2361 คณะทูตชุดนี้นะคะ ชุดดังกล่าวเนี่ยได้มากราบทูลรัชกาลที่2ว่าที่เมืองปักกิ่งนั้นเมืองกวางตุ้งนั้นก็ดี นะคะเศรษฐีที่มีทรัพย์มากจะทำสวนประกวด ประขันกัน ขุดสระทำภูเขาเลี้ยงสัตว์จตุรบาททวิบาทนกปลาต่างๆมากมายหลายอย่างเหลือจะพรรณนา ปลูกต้นไม้และดอกไม้และไม้ผลมีทุกฤดู ทำกระถางต้นไม้เงินต้นไม้ทองใบเงินใบทองใบหยกดอกแลผลก็เอาเพชรพลอยที่สวยงามอย่างดีมีราคามาประดับ ทำขึ้นมาชมเล่นเป็นที่เจริญใจผู้คนไปมาก็ไปมาผ่านไปมาดูไม่ได้ขาด อันนี้เป็นบันทึกบอกเล่าของคณะทูตที่กลับมาจากจีนนะคะในเพลานั้น ด้วยเหตุนี้นะพอรัชกาลที่สองได้ทรงอ่านโอ้โหรายงานของทูต ที่รายงานว่าความงดงามของสวน ที่เขาจัดกันสวยงามในจีนของบรรดาเศรษฐีทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย พระองค์ก็เกิดจินตนาการมีพระราชดำริ ขึ้นมาว่า เขาเป็นเศรษฐีเขายังทำสวนที่เที่ยวชมกันเล่นได้ เราเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดิน บ้านเมืองก็ใหญ่โตไม่มีที่ระโหฐานสำราญพระราชหฤทัย ให้เป็นเกียรติยศต่อแผ่นดินบ้างหรือ ชาวนานาประเทศก็จะหมิ่นประมาทว่าเป็นเมืองเล็กน้อย จะทำขึ้นไว้สักแห่งหนึ่งเพื่อให้ชาวนานาประเทศทั้งหลายนั้นแลหัวเมืองประเทศราชเข้ามาเชยชมแล้วจะได้เลื่องลือไปอย่างเมืองเล็กเมืองใหญ่ในภายหน้า อันนี้เป็นพระราชดำริของรัชกาลที่สองนะคะที่ทรงกล่าวถึงความตั้งพระทัยนะคะของพระองค์ว่าพระองค์อยากจะสร้างสวน หรือพระราชอุทยานขึ้นภายในพระบรมมหาราชวังเพื่อให้เป็นเกียรติยศ <laughs> ด้วยนะคะแล้วเพื่อให้เป็น ความเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ใน เมืองในกรุงรัตนโกสินทร์ของเราทั้งนี้เนี่ยในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ ชนชั้นนำทั้งหลายในสยามเนี่ยให้ความสำคัญกับจีนเป็นฐานะอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ผู้จัดพูดให้ฟังพูดคุยให้ฟังไปแล้วเบื้องต้นนะคะว่า ความยิ่งใหญ่ของจีนนั้นมีมานานก่อนเราดังนั้นการที่เรามีสัมพันธไมตรีที่ดีกับจีน ตั้งแต่ครั้งอดีตมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันนะคะที่พระองค์ท่านทรงเสด็จไปเพิ่งจะเสด็จไปเจริญสัมพันธไมตรีกับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็เป็นข่าวยิ่งใหญ่ไปทั่วโลกนะคะไม่ใช่ทั่วแผ่นดินจีนอย่างเดียวนะคะต้องขอบคุณท่านประธานสีจิ้นผิงนะคะที่ ได้พยายามที่จะทำการข่าวนะถือเป็นทำการโปรโมทให้ประเทศไทยให้เป็นที่รับรู้กับชนชาวจีนทั่วประเทศจีนแล้วก็ทั่วโลกด้วย มุมมองกล่าวนี้อาจจะทำให้ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2เนี่ยพระองค์ทรงมีความสนพระราชฤทัยในศิลปะวัฒนธรรม นะคะแล้วก็ของจีนอยู่มาก ดังนั้นการที่คณะ ทูตคณะราชทูตราชจักรราชสำนักไทยนั้น เมื่อกลับมาจากจีนมาทูลกราบทูลเกี่ยวเนื่องเรื่องที่เกี่ยวกับเมืองจีนนะคะว่ามีความยิ่งใหญ่สวยงามอย่างไรบ้างเนี่ยก็เลยเกิดความพระราชนิยมเราเรียกว่าความนิยมพระราชนิยมที่จะสร้างสวนใน พระราชวังที่เราเรียกว่าพระราชอุทยาน ขึ้นในสมัยรัชกาลที่2เป็นต้นมา วันนี้รายการเวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะติดตามเรื่องราวของรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะดิฉันธนพันธ์บุญจรกลิ่นผู้ดำเนินรายการ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ